รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเกษตรทำกินค่ะ วันนี้ค่ะพี่ส้นลงพื้นที่มากันที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสค่ะ ได้มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรนะคะ โดยเฉพาะในชุมชนเมืองค่ะ ได้มีการลองปลูกผักสลัดนะคะ โดยการยกแคร่แล้วก็ทำเป็นโรงเรือนค่ะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะในชุมชนเมืองนะคะ ก็สามารถทำการเกษตรได้ แล้วก็เป็นการเกษตรแบบอินทรีย์อีกด้วยค่ะ อีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักเจ้าของฟาร์มชาช่าออร์แกนิกฟาร์มในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
การทำการเกษตรนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านานจนกลายเป็นรากฐานของสังคมไทยซึ่งวิถีชีวิตของคนเพาะปลูกแล้วก็การทำอาชีพการเกษตรจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญรวมไปถึงในเรื่องของการค้าและเศรษฐกิจค่ะการส่งเสริมการทำการเกษตรนั้นนะคะการเกษตรอินทรีย์ก็คือการทำการเกษตรด้วยกรรมวิธีทางธรรมชาติพื้นที่ทำการเกษตรนั้นต้องไม่มีสารพิษหรือสารเคมีตกค้างและหลีกเลี่ยงการทำปนเปื้อนของสารเคมีทั้งทางดินทางน้ำและทางอากาศเพื่อความสมบูรณ์ทางชีวภาพในระบบนิเวศและก็รวมไปถึงฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามความสมดุลของธรรมชาติให้มากที่สุดมุ่งเน้นในปัจจัยการผลิตที่มีแผนการจัดการอย่างเป็นระบบในการผลิตภายใต้มาตรฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์ให้ได้ผลผลิตสูงสุดค่ะอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารและก็รวมไปถึงปลอดสารพิษด้วยทั้งยังช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตและสามารถประยุกต์ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเพื่อคุณภาพชีวิตและรวมไปถึงการสนับสนุนแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างที่ทางสำนักงานเกษตรนราธิวาสได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่เมืองนราธิวาสเป็นพื้นที่ของการทำเกษตรแบบอินทรีย์ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็อยู่กับพี่ยาซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มชาช่าออร์แกนิกฟาร์มค่ะสวัสดีค่ะพี่ยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่าเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันคืออะไร
เกษตรอินทรีย์ก็คือการทำเกษตรที่ปราศจากการใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารพิษต่างๆนะคะ
อา ค่ะ
ในการปลูกในทุกขั้นตอนการปลูกนะคะเริ่มตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลย
อืม
จะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการรับรองของกรมวิชาการเกษตรเพื่อที่มั่นใจว่า
ค่ะ
ปลอดสารพิษเพราะว่าถ้าเราซื้อจากข้างนอกอย่างเงี้ยมันจะมีบางบริษัทที่เขาเคลือบ
อืม
เคลือบปุ๋ยเคลือบปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้มันเร่งโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึงการใช้น้ำใช้ดิน ใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกอะค่ะที่เราจะใช้ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่
ค่ะ
ค่ะจะไม่มีจะขั้นตอนจะไม่มีการใช้สารเคมีเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยอะค่ะค่ะ
ก็ แล้วที่เห็นอยู่นี่คุณผู้ชมคะส่วนใหญ่แล้วพวกผักสลัด ผักออร์แกนิกอย่างเงี้ยค่ะที่พี่ส้นเคยเห็นมาส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นแบบไฮโดรโปนิก
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่นี่เราจะมา
ค่ะ
ทำแบบในลักษณะของการแบบยกแคร่ขึ้นมาแต่เราปลูกแบบ
ค่ะ ดิน
ลงดินถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าปกติถ้าเกิดว่าเราจะไปพวกผักสลัดต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
Green Oak Red Oak เนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกไฮโดรโปนิก แต่วันนี้ค่ะที่พี่ส้นพามาดูก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนั่นก็คือการปลูกแบบยกแคร่แล้วก็ปลูกแบบลงดินด้วย
ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเราไม่เคยศึกษาเรื่องไฮโดรโปนิก
อา
เพราะว่ามันมีปุ๋ยเคมีเข้าไปเกี่ยวข้องเราก็เลยไม่ได้เรียนรู้เรื่องนั้นเลยแต่เรามาเรียนรู้ด้านอินทรีย์โดยเฉพาะเลยอะค่ะ
อืม อา ค่ะ
ก็คือเราทำทุกขั้นตอนก็คือจะปลอดสารเคมีแล้วก็ การดูแลค่อนข้าง ยากกว่าเยอะค่ะ
หมายถึงว่าปลูกแบบนี้ยากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่คำว่ายากกว่านี่เพราะว่า
ยากตั้งแต่ผสมดินเลยค่ะ
อ๋อ
ต้องผสมดินจริงค่ะ
คือ ต้องมีอัตราส่วนที่
ใช่ค่ะ
ถ้าเหมือนกับว่าปุ๋ย ขี้วัวหรือว่าขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยมันมากเกินไปมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะทำให้ผักของเราเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เหมือนช็อตอะค่ะแล้วก็จะเฉาตาย
อ๋อ
คืออัตราส่วนของดินปลูกอะค่ะก็คือจะเป็นหน้าดิน1ส่วน
ค่ะ อืม
ขุยมะพร้าว1ส่วนแล้วก็ขี้ไก่1ส่วน
ค่ะ
แตกต่างระหว่างขี้ไก่กับขี้วัวก็คือขี้ไก่จะเป็นพืชระยะสั้น
อืม
พืชระยะสั้นก็คือพวกผักสลัดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นขี้วัวเนี่ยจะเป็นพืชระยะยาวเราก็คือจะเป็นขี้ไก่เป็นหลักเพราะว่าเป็นพืชระยะสั้น
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราจะลงออกมาเป็นแปลงที่เห็นอยู่เนี้ยมันจะต้องมีการแบบเพาะกล้าก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้องให้ต้นมันสักขนาดไซซ์เท่าไหนคะถึงเราจะมาลงเป็นแปลงแบบนี้ได้
ก็คือเริ่มตั้งแต่หว่านอายุของผักสลัดเนี่ยจะอยู่ที่55-60วันนับตั้งแต่วันเพาะเมล็ดหรือหว่านเมล็ดเราจะหว่านเมล็ดเนี่ย7วันในตะกร้าก่อนแล้วหลังจาก7วันเนี่ยเราจะย้ายลง
อืม
ถาดหลุม
อืม
อีก 14 วันก็คือรวมเบ็ดเสร็จตรงนี้เนี่ย 21 วันแล้วค่ะ และหลังจาก 21 วันเนี่ยค่ะ เราจะ มาลงแปลงหรือว่าลงถุง
อืม
ก็อีกประมาณบวกลบประมาณ 30 กว่าวัน
อืม
แล้วถึงจะถึงรอบการเก็บเกี่ยว รอบนี้การเก็บเกี่ยวจะอยู่วันที่ 10 ก็คือ
อืม
เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ
นางสุรนา เบือเฮงหรือกะยานะครับ ถือว่า เป็น Young Smart Farmer รุ่นใหม่นะครับที่สำนักงานเกษตรจังหวัดได้มา ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนานะครับเข้าร่วมโครงการนะครับโดย ใช้หลักคิด ปลูกได้ขายเป็นอยู่รอดอย่างปลอดภัยนะครับ โดยใช้กระบวนการขายเป็นก่อนนะครับคือใช้ตลาดนำการผลิตจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ การผลิตพืช ลักษณะของเกษตร อินทรีย์นะครับซึ่ง ดูแล้วความต้องการของตลาดเนี่ยมีแนวโน้มสูงก็เลยนำมาสู่กระบวนการผลิตโดยปลูกได้ก็การปลูกได้เป็นลักษณะของการ ปลูกตามศักยภาพของพื้นที่นะครับใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้นำความรู้ในเรื่องของการผลิตเกษตรอินทรีย์นะครับมาพัฒนาผลผลิตพืชนะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับปลอดจากสารพิษ แล้วก็ อยู่รอดอย่างปลอดภัยเนี่ยเป็นการเมื่อ มีการผลิตพืชตามหลักเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ย ผู้ผลิตเนี่ย จะปลอดภัยจากการใช้สารเคมีรวมทั้งผู้บริโภคก็ปลอดภัยจากการบริโภคนะครับ ไม่มีสารเคมีเข้าสู่ร่างกายทำให้ไม่เกิดการเจ็บป่วย แล้วก็ทำให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างยั่งยืนนะครับ
พี่ยาคะเราเหตุผลที่แบบว่าเราลง เป็นผักแบบพวก Green Oak Red Oak เนี่ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงมันการดูแลหรือว่ามันตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคของที่นี่คะ
ต้องบอกก่อนว่าชาช่าออร์แกนิกฟาร์มเราตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราต้องการปลูกผักสลัดที่หลากหลาย
อืม
ถ้าพูดถึงในนราธิวาส ในทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ เรามั่นใจว่าที่เรามีผักสลัดเยอะที่สุด เรามีทั้งหมด
อืม
10 ชนิดค่ะ เราปลูกพร้อมกันเป็น
คือ
10 ชนิดเลยแล้วเวลา
มีอะไรบ้างคะ10ชนิด
มี green oak red oak
ค่ะ
green coral แล้วก็ red coral green cos red cos
อ้อ อ้อ
Finlay butterhead mini cos ผักกาดหอมอิตาลี
อ๋อ อา
แล้วก็มี
อันนี้ก็คือว่าใน 10 อย่างนี้ก็คือจะหมุนเวียนกันไปใช่ไหมคะเหมือนกับว่ารอบนี้พอเราเก็บตรงนี้ออกปุ๊บหรือว่าปลูกทั้ง10อย่าง
อีกอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่เราจะปลูกขึ้นทั้ง10อย่างเพื่อที่เวลาเก็บอะค่ะเราจะให้ลูกค้าเนี่ย
อ๋อ
ได้ผักอย่างน้อย4ชนิดขึ้นไปต่อ1ถุง1 ถุงเราทำบรรจุ500กรัมคือครึ่งกิโลในนั้นจะมีผัก4ชนิด
อ๋อ อ๋อ4ชนิด
เป็นขั้นต่ำเพื่อที่ให้หลากหลายเพราะฉะนั้นคือผักของเราคือจะขึ้นพร้อมกันให้ครั้งเดียวเนี่ยขึ้นพร้อมกันรอบนี้เนี่ยขึ้น7ชนิดอะค่ะ
อ๋อ อื้อฮืออ๋อคือที่เราเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนนี้หรือว่าข้างหลังเนี่ย
ค่ะ
รวมกัน7ชนิด
ใช่ค่ะ
แต่พี่ซ่อนนี่ก็คือว่าเราแบบแยกแยะไม่ออกนะพี่ต้นก็จะเห็นแบบว่า
ใช่
Green Oak Red Oak แล้วเหมือนกับที่เรายืนอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือ
<chuckles> ค่ะ อันนี้ Red Coral ค่ะจะเขียนป้ายไว้แต่ละหน้าอันนี้
อ๋อ
Green Coral
อ๋อแล้วถ้า Red Oak นี่มันจะยังไงตอนแรกเขาเข้าใจว่าแบบนี้มันจะเข้มกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ Red Oak นี่ค่ะข้างหลัง
อา
<chuckles>
สังเกตอ๋อโอเคมันลักษณะของใบมันแตกต่างกันแล้วแต่พี่ต้นอยากจะให้พี่ยาดูตัวนี้นี่พี่ต้นนั่งยืนสังเกตอยู่นะคะว่าเอ๊ะปกติมันจะต้องแบบเขียวก็เขียวหมดหรือไม่ก็ม่วงก็ม่วงหมดแต่ว่าอันนี้ก็คือมันเป็นสายพันธุ์ใหม่เหรอคะที่มันมาแบบว่า
ใช่ค่ะ <chuckles> <chuckles> ไม่
คือทั้งเขียวทั้งม่วงอยู่ในช่อเดียวกัน
ไม่ใช่หรอกค่ะ ก็คือตอนที่เราเพาะเมล็ดตอนที่เราดึงต้นกล้าจากตะกร้ามาลงถาดหลุมเนี่ย
ค่ะ อา
เราซ้อน2ต้น
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าวิธีการปลูกก็คือเหมือนกันทุกอย่าง
อ๋อ แล้วพอซ้อน2ต้นแล้วพอมันออกมามันก็
ใช่ค่ะ
อันนี้แต่มันต้นเดียวกันแต่หมายถึงว่าพอมันเจริญเติบโตใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราใส่หลุมมันเจอด้วยกันใช่ค่ะมันก็จะขึ้นพร้อมกันมันก็แตกออกมาด้วยกันน่ะค่ะ
อา แสดงว่าอันนี้ก็คือว่าเทคนิคถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองแบบว่าผสมให้มันเป็นข้ามสายพันธุ์ก็สามารถทำแบบที่พี่ยาบอกได้ก็คือว่าเอาเมล็ดพันธุ์ของแต่ละชนิด2ชนิดคือมาใส่ในหลุมเดียวกัน
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เมื่อมันเจริญเติบโตมันก็สามารถที่เหมือนกับคล้ายๆกับมันโตมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่ามันรวมมาเป็นต้นเดียว
ใช่เหมือนฝั่งนู้นก็เหมือนกันเห็นไหมคะหยิกกับตรง
อ๋อ อาอันนี้คือเราไปเอาเทคนิคตรงนี้มาจากไหนคะลองผิดลองถูก
<chuckles> ฝั่งนู้นก็มี <chuckles> ใช่ค่ะก็คือลองพอดีว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะก็คือต้นกล้าเยอะแต่ถาดเราไม่พอจริงๆถาดเราก็มีเยอะมากแล้วนะคะ
อ๋อเป็นความบังเอิญ
ใช่ค่ะเราก็เลย
<chuckles>
มันเหลือแล้วมันเป็นบางทีมันต้นเล็กที่เราคิดว่ามันไม่น่ารอดแล้ว
อะ ฮะ
เราก็ใส่ไว้ใส่ไว้แต่ไปๆมาๆ
มันรอด
ใช่เจริญเติบโตออกมา
พอมันรอดปุ๊บมันก็กลายมาเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย
ใช่ค่ะเหมือน 2 in 1 เลยค่ะ <chuckles>
อา เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียเก๋ๆนะคะวันนี้ที่ว่าพี่ยานะคะได้มาให้เทคนิคง่ายๆกับการที่มาลองทำแบบเกษตรอินทรีย์โดยการที่ว่าตอบโจทย์กลุ่มที่รักสุขภาพมากๆเลยกับพวกผักสลัดไม่ว่าจะเป็นทั้ง9ชนิด7ชนิดที่
10 เซนใช่ค่ะ
พี่ยาบอกมาก็คือตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่ตอนนี้ก็ต้องแบบดูแลในเรื่องของสุขภาพที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะลองทำแบบว่าเทคนิคใหม่ๆก็ลองดูแบบใช้แบบเมล็ด
ใช่ค่ะ <chuckles> ต้นกล้าค่ะต้นกล้าเอามาผสมกันเพาะด้วยกัน
สอง ต้นกล้าเอามา ผสมกันพอมันเจริญเติบโตมันก็สามารถที่จะดูแบบแปลกตาแล้วก็เป็นแบบคล้ายๆกับต่างชนิดต่างสีไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและเมื่อกี้นะคะพี่ส้นพาไปดูในส่วนของการที่เขาเรียกว่าปลูกแบบคล้ายๆกับมันยกแคร่นะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะปลูกลงในถุงปลูกอันนี้มันความดูแลแล้วก็เรื่องของการเจริญเติบโตของพืชผักเนี่ยค่ะมันแตกต่างกันไหมคะพี่ยา
ค่ะ ถุงปลูกใช่ค่ะ จริงๆในถุงจะโตเร็วกว่า
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามัน
เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องแย่งปุ๋ยกันไม่ต้องพอเราให้ปุ๋ยน้ำเนี่ยก็คือของใครของมันถุงใครถุงมันแต่อันนู้นเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาจะต้องแย่งกันนิดหนึ่งใช่ค่ะ
อาใช่ อา มันต้องแย่งกัน คล้ายๆกับว่านี่มันเหมือนกับว่าเราแบบว่าตีกรอบบ้านให้กับผักเลยว่าเออมันต้องแค่นี้นะมันก็เลยไม่แย่งสารอาหารกัน
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่ระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวก็เท่ากันไหมคะหรือว่า
เท่ากันค่ะเพราะว่าอายุเขาเท่ากันเราต้องเก็บพร้อมกันค่ะ
อันไหนเร็วกว่า อืม
ค่ะเก็บพร้อมกัน
การดูแลยากไหม
เอ่อ ฟาร์มเราเป็นฟาร์มปิดเรื่องวัดแมลงเรื่องแมลง
ค่ะ
พืชพวกเนี้ยจะน้อยมาก
อืม
ก็คือจะมีช่วงหน้าฝนที่จะเกิดโรคใบจุด
อา
โรครากเน่าพวกเนี้ยมัน <tsk> แทบจะทุกฟาร์มค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงสภาวะ
เออ
อากาศ
แล้วตรงนี้พอเราเกิดเป็นใบจุดเนี่ยค่ะเราดูแลยังไงอะคะ
<chuckles> ถอนทิ้งค่ะ
อ๋อพี่ยาคะถ้าพูดถึงในเรื่องของตลาดบ้างพี่ยาส่งยังไงคะตลาด
เอ่อ
ในแค่ในอำเภอเมืองหรือว่าเรามีแบบช่องทางไหนอีกไหม
หลักๆคือขายอำเภอเมืองขายหน้าเฟซแล้วก็หน้าเพจของอร่อยนราธิวาสที่เป็นหลักๆนะกับของกินของใช้นราธิวาส
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามจะมีบรรดาเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพมั่งก็ส่งนะคะ
อืม
กรุงเทพหรือโซนภาคใต้ไกลสุดเคยส่งที่ชลบุรีอยุธยาค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วเวลาเราส่งอย่างเงี้ยระยะเวลาเราต้องแบบเก็บก่อนไหมคะว่าเก็บขนาดไหนที่แบบว่าพอไปถึงกรุงเทพหรือว่าชลบุรีหรือว่าภาคกลางอะไรตรงเนี้ยมันจะทำให้ผักของเราแบบไม่เหี่ยว
เก็บปกติค่ะแต่ว่าเราจะดึงทั้งรากออกมาแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะห่อทิชชู่ชุบน้ำไว้ที่ปลายราก
อ๋อเก็บปกติ อ๋อ อา อันนี้คือเทคนิค
ก็คือเลี้ยงน้ำเขา
อา
ก็คือยังไปถึงกรุงเทพก็สดเลยค่ะ
ก็ยังสดอยู่กรอบอยู่
สดใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสที่มาในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสหรือว่าจะสั่งผักสลัดเนี่ยของชาช่าออร์แกนิกฟาร์มก็สามารถได้เลยมีช่องทางไหนบ้างคะพี่ยาบอกได้เลยค่ะ
มีช่องทางที่ขายอยู่หลักๆก็คือทางหน้าเฟซบุ๊กนะคะ ชื่อยายาสุไรนาค่ะ
แล้วก็หรือไม่ก็โทรโดยตรงก็ได้ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ
เบอร์
เบอร์โทร061ค่ะ829 6961ค่ะ
ขายยังไงอะถ้าขายแบบนี้
ถ้าอย่างงี้เราขายเป็นถุงนะคะถุงละ40บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราขายเฉพาะต้นเนี่ยเราจะขายกิโลกรัมละ120บาทค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงสามารถที่จะแบบตัดได้เหมือนที่พี่ยาบอกพี่ส้นตั้งแต่ตอนแรกๆเลยว่าเลือกได้4ชนิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่เราจะคละกันได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาอย่างเดียวก็ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วแต่คือถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยที่เขาทำอาหารหรือว่าเอาไป แต่งจานเนี้ยเขาจะใช้ green oak เป็นส่วนใหญ่
อาค่ะ
เพราะฉะนั้น green oak จะขึ้นเยอะที่สุดในบรรดาผักอื่นๆ
อืม
รองลงมาก็เป็น red oak แต่ถ้าคนที่เป็นคนบริโภคเนี่ยเขาอยากได้หลากหลายเขาก็จะผสม
ใช่ มันเหมือนว่าจะกินแล้วแบบไม่เบื่อ
ใช่ค่ะ
เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเกษตรในวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์มาฝากกันค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของหลักการผลิตพืชอินทรีย์ ควรมีหลักเกณฑ์คือ 1. พื้นที่จะทำการเกษตรนั้นต้องไม่เคยทำเกษตรเคมีมาไม่น้อยกว่า 3 ปี 2. พื้นที่ควรมีลักษณะค่อนข้างดอนและโล่งแจ้ง 3. พื้นที่ต้องอยู่ห่างไกลจากโรงงานอุตสาหกรรม 4. พื้นที่ควรอยู่ห่างจากแปลงที่ใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี 5. พื้นที่ห่างจากถนนหลวงหลัก 6. พื้นที่มีแหล่งน้ำที่ปลอดสารเคมี หากเกษตรกรยึดหลักและปฏิบัติตามทั้ง 6 ข้อนะคะ ของการผลิตพืชอินทรีย์ พื้นที่ของเกษตรกรรวมถึงผลผลิตก็เข้าหลักเกณฑ์การทำเกษตรอินทรีย์ได้ค่ะ เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์นั้นนะคะ ได้ประโยชน์ทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค
สำหรับชาช่าออร์แกนิกฟาร์มเนี่ยนะครับก็ได้มาเข้าร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะครับในช่วงปี 2564 นะครับ ซึ่งเป็น Young Smart Farmer นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพนะครับสามารถต่อยอดไปสู่การรับรองมาตรฐานต่างๆนะครับก็เลยสนับสนุนนะครับให้ได้รับรองมาตรฐาน GAP ในขั้นต้นนะครับซึ่งทางฟาร์มก็ได้ยื่นขอจากกรมวิชาการนะครับก็ได้ รับใบรับรอง GAP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกลุ่มก็มีศักยภาพมากกว่านั้นอีกนะครับก็เลยแนะนำว่าให้เป็นเกษตรอินทรีย์ไปเลยซึ่งจะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นไปอีกนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างของการเปลี่ยนผ่านนะครับซึ่งที่จะขอ ใบมาตรฐานของออร์แกนิกนะครับซึ่งมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหลายอย่างนะครับที่อาจจะต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับอย่างเช่นห้ามใช้สารเคมีนะครับทางสำนักงานเกษตรก็ได้แนะนำให้ใช้สารชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นสารไตรโคเดอร์มาเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับในการควบคุมยับยั้งเชื้อราต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี วิธีโกนนะครับก็คือการเก็บการเด็ดการหยิบจับนะครับศัตรูพืชต่างๆนะครับซึ่งต้องในจุดนี้ต้องเลิกใช้สารเคมีโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ๋ยก็ไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีได้นะครับซึ่งต้องปรับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งช่วงนี้ก็ตรงกับนโยบายของทางรัฐบาลครับ เนื่องด้วยชาช่าออร์แกนิกฟาร์มนะครับก็คือ อยู่กลางเมืองก็ถ้าจะนับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนราธิวาสเลยนะครับซึ่งหวังอย่างยิ่งว่าอนาคตนะครับจะเป็นต้นแบบของชุมชนในเมืองนะครับซึ่ง อาจจะเป็นโครงการปลูกผักในเมืองหรือว่าปลูกผักกระถางนะครับปลูกผักกินเองอย่างนี้นะครับก็สามารถเป็นต้นแบบต่อยอดซึ่งทางกะยาเองก็มีประสิทธิภาพในการเป็นวิทยากรนะครับแล้วก็จุดนี้ก็สามารถเป็นจุดเรียนรู้อย่างดีของชุมชนแถบนี้ครับ
อ๋อนี่ก็คือว่าในส่วนของวิธีการเก็บเกี่ยวอันนี้เราไม่ต้องดึงมาทั้งรากเหรอคะ
ค่ะไม่ต้องดึงค่ะ
ไม่ต้องดึงอ๋อปกติถ้าเกิดว่าไปเห็นซื้อตามตลาดเห็นมันจะมีทั้งรากด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือสะดวกก็คือแล้วก็เราไม่ต้องล้างน้ำเยอะประหยัดเวลาในการบรรจุอะค่ะ
แต่ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราดึงทั้งรากเนี่ย
อ๋อ
ล้างรากอย่างเดียวก็ใช้เวลานานเลยค่ะเพราะว่ามันต้องสะอาด
ใช้เวลาแล้ว อาใช่
ค่ะ
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ยาตัวนี้
ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ
อันนี้ผักกาดหอมอิตาลีก็คือว่าที่เราอยู่ในโรงเนี้ยมีพี่ยาบอกมี7อย่างแล้วในโรงนี้
ใช่ค่ะ
พี่ยาคะเหมือนกับบางคนเนี่ยไม่ต้องบางคนแหละเอาพี่ซ่อนเลยแล้วกัน พี่ซ่อนบางทียังไม่เข้าใจคำว่าเกษตร GAP แล้วก็รวมไปถึงเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงตรงนี้
แตกต่างกันค่ะGAP นี่คือเป็นเกษตรที่ดี
อืม
สามารถยังใช้สารเคมีได้
GAP
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นเขามีข้อกำหนดว่าใช้ได้เท่าไร
ค่ะ
ค่ะแต่พอทีนี้เนี่ยของเราทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชจังหวัดนราธิวาสเข้ามาให้ ความรู้แล้วก็ให้ตรวจ
ค่ะ
GAP ให้เราผ่านไปแล้วเนี่ย ทางผู้ใหญ่ก็แจ้งมาว่าน่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์ได้แล้วเพราะของเราไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเลย
อืม ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า
ก็ตั้งแต่แรกที่พี่ยาบอกเลยค่ะ
เราตรวจใช่ค่ะตอนที่เรา ผักของเราตรวจแล็บตอนครั้งของ GAP นี่คือ non detect เลยก็คือไม่เจอเลยไม่มีสารที่เป็น
อืม
มีเชื้อราจุลินทรีย์หรือเป็นสารพิษต่างๆ
อืม
ก็เรา
แสดงว่าขั้นสุดของการทำเกษตรก็คือเกษตรอินทรีย์นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่ค่ะ สุดแล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเวลาเขามีการแบบว่าตรวจหรือว่าของเราจะเข้าเกณฑ์ไหมเนี่ยค่ะมันมีหลักเกณฑ์แบบหลักๆคืออะไรคะ ก็คือเอาผลผลิตไปตรวจ
หลักๆคือรวมหมดเลยค่ะก็จะดูทั้ง พื้นที่ปลูก
อ๋อ
เขาจะดูทั้งวิธีการปฏิบัติงานที่มีเกี่ยวข้องกับสารเคมีนู่นนั่นหรือไม่แล้วก็ที่สำคัญคือการจดบันทึก
อืม อืม อืม
ว่าแต่ละวันที่เราทำเกษตรเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
อืม
วันนี้เราหว่านเมล็ด แล้วเราใช้อะไรบ้างที่เกี่ยวกับกิจกรรมนั้นๆน่ะค่ะ
อ๋อ อืม
เหมือนเช่นเราหว่านเมล็ดเนี่ยเราหว่านยังไงเมล็ดเราซื้อที่ไหนคือดูตั้งแต่ต้นทางมาเลยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ หลังจากที่เราเก็บผักกันเรียบร้อยแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญสำหรับที่เราจะไปส่งให้กับผู้บริโภคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนพี่ยาบอกว่าใส่ใจทุกขั้นตอนเลยในเรื่องของการ
ค่ะ
packing
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ก็ต้องเน้นในเรื่องของความสะอาดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าพอเราตัดมาเรียบร้อยเนี่ยเราต้องล้างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเราจะใช้น้ำทั้งหมด3น้ำเป็นล้าง3 น้ำเป็นมาตรฐานของทั้ง
เพราะว่า
GAP แล้วก็เกษตรอินทรีย์ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าเป็นหลักเลย
เพื่อความสะอาด ใช่ค่ะแล้วก็เราใช้น้ำประปาเป็นหลักน้ำประปาก็คือผ่านการวิเคราะห์น้ำว่า
ค่ะ
รับรองว่าสะอาดปลอดภัยก็เหมือนกับน้ำประปาที่ว่ากินได้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็คือเราล้างสะอาดจริงๆเนี่ยการล้างที่3น้ำเนี่ยผู้บริโภคสามารถที่จะ
ทานสดได้เลย
ทานสดได้เลย
อา
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพี่ส้นต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับพี่ยานะคะที่พามาชมชาช่าออร์แกนิกฟาร์มนะคะในเรื่องของการปลูกผักสลัดซึ่งถือว่าเป็นผักที่นิยมมากๆเลยสำหรับผู้ที่รักสุขภาพณตอนนี้ที่สำคัญค่ะเป็นผักแบบอินทรีย์ด้วยอยากจะให้พี่ยาทิ้งท้ายหน่อยค่ะว่านี่แหละการทำเกษตรโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันแบบมันตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคมากเลยค่ะที่สำคัญมันก็ดูแลสุขภาพของเราด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากเลยค่ะ
สำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็กับยุคนี้นะคะที่เรามีโรคภัยต่างๆมากมายอยากให้ทุกคนหันมาปลูกผักไว้บริโภคเองหรือว่าพยายามหาผักที่ปลอดภัยกับสุขภาพของเราอย่างเช่นผักของที่มาจากเกษตรอินทรีย์นะคะ
ค่ะและใครนะคะอยากจะลองชิมผักสลัดของชาช่าออร์แกนิกฟาร์มอีกครั้งเลยค่ะพี่ยาตามเบอร์โทรไหนแจ้งได้เลยค่ะ
เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0618296961 ค่ะแล้วก็ทางหน้าเฟซนะคะยายาสุไรนาค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะพี่ส้นต้องขอขอบคุณพี่ยาแล้วก็รวมไปถึงท่านเกษตรจังหวัดนราธิวาสแล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ในครั้งนี้ค่ะอย่างที่พี่ส้นบอกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเกษตรนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องค่ะกับเกษตรกรกับพี่ซ่อนนะคะในรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นค่ะพี่ซ่อนจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้เรื่องราวเกษตรที่ไหนพื้นที่ไหนแล้วก็เกษตรกรท่านใดนั้นค่ะต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ